สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มเอะใจครอบครัวเก็บของเก่ามาหาวันสงกรานต์สุดท้ายกลั้นน้ำตาไม่อยู่กลายเป็นไวรัลที่ได้รับความสนใจอย่างมากในโลกออนไลน์เมื่อผู้ใช้ TikTok ชื่อโมดโฟโต้เรซิ่งได้โพสต์คลิปของครอบครัวเก็บของเก่าที่เขาคอยให้ความช่วยเหลือพาลูกน้อยมาหาในวันสงกรานต์ก่อนนาทีต่อมาต้องน้ำตาซึมเพราะพวกเขาทำสิ่งไม่คาดคิดโดยคุณโมดเจ้าของคลิปไวรัลดังกล่าวได้โพสต์คลิปพ่อแม่ลูก3คนขี่รถจักรยานยนต์มาหาที่หน้าร้านของเขาและนำพวงมาลัยมาไหว้รดน้ำดำหัวเขาในวันสงกรานต์งานนี้ทำเอาเจ้าตัวซึ้งจนกลั้นน้ำตาไม่อยู่พูดไปเสียงก็สั่นไปพร้อมกับได้นำภาพความประทับใจนี้มาโพสต์ลงใน TikTok และระบุแคปชั่นว่าภูมิใจในตัวน้องมากนะและไม่ผิดหวังเลยที่ได้ช่วยน้อง #ความสุขเล็กๆทั้งนี้คุณโมดได้เล่าต่อว่าเจ้าตัวคอยช่วยเหลือครอบครัวนี้อยู่เป็นประจำทั้งคอยเก็บขวดไว้ให้และยังประสานจนให้ลูกของครอบครัวนี้ได้มีสูติบัตรและสามารถเข้าเรียนหนังสือได้พวกเขาจึงซาบซึ้งในพระคุณเสมอมานั่นเองขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ